เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
19:02 น.ไพบูลย์ชี้ต้องยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ต้องตั้งสสร.ส่วนการพิจารณาวาระ3ถือเป็นอันตีตกไป 19:18 น.คุณหญิงสุดารัตน์ขอสภาเลื่อนการพิจารณาร่างแก้รัฐธรรมนูญวาระ3ออกไปจี้รัฐบาลทำประชามติให้แล้วเสร็จไม่เกิน90วัน 19:31 น.วิษณุควงนิพนธ์ติดตามงานกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยสั่งเร่งจัดหาแหล่งน้ำสำรองคู่ส่งเสริมเกษตรกรปรับมาปลูกพืชน้ำน้อย 19:43 น.เครือข่ายปกป้องสถาบันเรียกร้องนายกรัฐมนตรีใช้กฎหมายเอาผิดคนคิดล้มสถาบันล้มล้างการปกครองวอนรัฐบาลแจงปัญหาอย่าปล่อยให้ประชาชนห้ำหั่นกันเองล่าสุด 19:50 น.ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงจับ9ผู้ต้องหาขบวนการค้ายาเสพติดพบของกลางยาบ้ากว่า 50,000 เม็ดไอซ์ 3 กิโลกรัมและอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup